สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับช่องสาวน้อยสปอยสล๊อตอีกนะจ๊ะ วันนี้ขอเล่นเกมอียิปต์นะภาษาไทยง่ายๆเลยนะของค่าย PG นะทุกคนมา เคยเล่นไปแล้วนะเคยเล่นไปแล้วหลายรอบนะ แต่จะเล่นอีกนะ จะเล่นอีกนะจ๊ะ มาจ้ะ ทุน30,000ทุน30,000ขอปังๆเด้อ ขอปังๆเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะทุกคน โอ้ยเนาะ คือใจน้อยจังวะ นะใจมาแล้ว2ไม้ว้าวดีดีดี โอ้ยเนาะ พอดีหมุนเองดีกว่า เทอร์โบนี่ไม่ใช่ กด auto นี่มันไม่ค่อยโอเคเอาเท่าไหร่วันนี้ 2,700เหรอ อ้าวมา เอ้ยทุกคนเหลืออีก3ตัว3ตัวเอ้ย4ตัววะที่ขาดอยู่ ถ้ามันมาเต็มมันจะเป็นยังไงวะ ลืม มาเด้อมาเด้อดีอยู่เด้อทุกคน แต่ขออีกแล้วนะเหลืองูนะเหลืองูเหลือตา ไอตัวนี้ใจบ่อยอยู่เด้อ อ้าว เอ้ยตามมาแล้วทุกคนตามมาแล้วเฮ้ยคูณ3ไปแล้ว มาคูณ3แล้ว อ้าว คืออะไรวะ ไม่ใช่หรอ ทุกคนงูอ่ะงูเฮ้ยงูมาแล้วว่ะทุกคน อ้าว คูณ2เหรอ ยังไงวะงงเฮ้ยคูณ10ก็มาว่ะ คูณ10ก็มาว่ะทุกคน 3,220คืออะไรวะงง งงงงง คูณ2เองนะก็300ดิ มาเท่าไหร่ขอปังขอเอ้าคูณ3น้อยอยู่เด้อน้อยอยู่เด้อ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนคูณ10หุยหุยหุย คูณ30ด้วยอ่ะ จบที่เท่าไหร่อ่ะไม่จบหรอหรือต้องหมุนหรอ เฮ้ยฉันก็งงโอ้ยเยอะมาก ขาดอะไรอ่ะ ฉันก็เล่นไปเล่นมาฉันก็งงเอา อ้าวมาตัวหมุนหมุนคูณเอาคูณ2เองทุกคน เสียดายนะยังไม่เคยได้คูณ30เลยนะ มา ไม่รู้ว่าจะปังไหมรอบนี้ มาได้ตัวคูณมาแล้ว โอ้ยก็คูณ2โอ้โหไม่พ้นคูณ2เลยทุกคน โอ้โห ขอกดแบบรัวๆนะทุกคน ขอไปแบบรัวๆนะจ๊ะ โอ้โหไม่จ่ายให้เลยหรอ มาดิมาดิเต็มแล้วเท่าไหร่ โอ้โหแล้วก็คูณ2ตลอดเลยทุกคน คูณ2ตลอดเลยทุกคนเอ้ยอ่ะคูณ4แล้วมา หุยคูณ30 900เท่าไหร่อ่ะ900คูณ30เป็นเท่าไหร่ล่ะ 27,000 ดีเพื่อน นี่แหละอยากได้คูณเยอะๆอย่างนี้แหละเพื่อนเอ้ย มาต่อล้วนมีโอกาสได้เล่นต่ออีกนะ ยังได้เล่นต่อนะทุกคน ไม้เต็มคูณเท่าไหร่ โอ้เสียดายคูณ2ว่าถ้ามัน30อาจได้เลิกนะทุกคนแต่มันแค่คูณ2ไง มาอีก ต้องรัวๆนะต้องรัวๆเอามา ได้ตัวคูณอีกแล้วคูณ10 450เท่าไหร่ล่ะทีเนี้ย 4,500 นะฮะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ก็ไม่เลวนะทุกคน เอ้ยมาได้ตัวคูณอีกแล้วทุกคนจะคูณเท่าไหร่โอ้ยคูณ3นะ เลย30ไปหน่อยเดียวเองอ่ะเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ย มา ได้ตัวคูณอีกแล้วคูณ3โอ้โหคูณ5เนี่ย น่าจะเลยอีกไปสักหน่อยเลยไปสักหน่อยก็คูณ10ไปแล้วเพื่อน เฮ้ยทุกคนเกมนี้สนุกดีนะ ขอให้จ่ายมากดิ อ้าวได้ตัวคูณอีกแล้วเฮ้ยคูณ10ไปดิ270อ่ะ เฮ้ยคูณ20แล้ว คูณ20แล้วทุกคน เท่าไหร่นะ600กว่าบาทเหรอ 5,400นะอ๋อ270บาทเอง คูณ20โอ้ยไม่เป็น500แล้วทุกคน โชคมันไม่ได้เข้าข้างเรานี่ว่า เอาต้องสะสมใหม่แล้วเหรอ เอาเก็บเอามาคูณ3โอ้ยได้อยู่มาไปต้องสะสมใหม่ ขอให้ได้กำไรสัก30,000ก็โอเคนะทุกคน นี่มาพูดจะได้10,000เดียว มันยังดูน้อยไปนะ ไม่ค่อยจ่ายแล้วหลังๆนี้ไม่จ่ายแล้วเลยเหรอ ต้องสะสมให้เต็มอีกเหรอทุกคน ตายแล้ว อุ้ยเต็ม 3,500คูณเท่าไหร่อ่ะทุกคนคูณ10ได้พอได้เลิก ได้เลิกได้เลิก ได้เลิกเท่าไหร่ไม่รู้ 3,500 คูณ10 30,000กว่าแน่ 40,000แน่เลยฉันว่านะ ฉันเดาไม่ผิด 40,000แน่ ไม่เชื่อคอยดูคอยดูเด้คอยดูเด้คอยดูเด้ 40,000แน่ไม่ก็30,000กว่าบาทหรือ 40,000นี่แหละ ดูก็ตัง 35,000จริงด้วย พอสิพอสิ กำไร 40,000 40,100ทุกคนพอนะจ๊ะคลิปนี้ก็ได้กำไรก็โอเคแล้วดีแล้ว ได้กำไรแค่นี้ก็โอเคแล้ว 40,000อ่ะ โอเคทุกคนรายละเอียดเพิ่มเติมดูใต้โพสต์นะทุกคนเนี่ยเว็บนี้ดีแนะนำนะแตกแตกยับยับแตก แตกยับยับ นั่นแหละ ก็ โอเค ลากันไปก่อนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ